ครับสวัสดีครับ วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับผมนะครับ วันนี้ ก็เหมือนเดิมครับทำงานวันทำงาน ทำงาน เร่งงานให้มันเสร็จทัน ก็ สำเร็จ ไปได้เปราะหนึ่ง พรุ่งนี้ก็เหลืออีก step หนึ่ง ก็คือรวบรวมข้อมูล เพื่อ นำส่ง วันนี้จะว่าผมเครียดไหมก็ กึ่งกึ่งแต่ว่า ไม่เชิงเครียดมากแต่มันก็ ใช้สมองนิดนึงเพราะทำอะไรเกี่ยวกับตัวเลข ซึ่งไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็โอเคครับก็ใช้ระบบใช้อะไรช่วยมันก็ทำให้เรา ได้หลายๆอย่าง ตามนี้ครับแล้วก็ คง ไม่รู้สิผมไม่รู้จะพูดอะไรดี บางที ผมก็ว่าผม ผมแปลกๆกับตัวเองนะ อันนี้ผมไม่ได้บ่นนะแต่ผมพูดให้ฟังว่าบางทีผมก็รู้สึกผมแปลกๆว่า ชีวิตผมอะมันมันแปลกๆเนาะ แต่ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับก็คือชีวิตก็คือชีวิตนะเนาะ เราก็ต้องใช้ชีวิตของเราต่อไป จริงๆเนี่ยผมว่าจะมาพูด เล่น ด้วยแต่ว่าบางที ผมว่าผมว่าจะไลฟ์อะตอนแรกนะแต่ผมไม่กลัวจะไม่มีใครเข้ามาไลฟ์ดูไลฟ์สดผมไง เพราะส่วนมากเพื่อนผมมันก็แต่ละคนมันก็ ตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนกันหมดแล้ว ทำงาน แล้วก็อยู่กับลูกกับ ครอบครัวเขา ก็ต่างคนต่างโตขึ้นนะครับก็มี ชีวิตของตัวเองมากขึ้น ชีวิต ของตัวเองและชีวิตของครอบครัวเออต้องพูดอย่างนี้ มันก็เลย เหงาๆนิดนึง อืม จะพูดถึงเรื่องอะไรดีล่ะวันนี้ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นไลฟ์ดีไหมเนี่ย แต่มันไม่มีคอนเทนต์ในเรื่องของเรื่องคือ มันแค่เพลียๆเฉยๆเพลียๆแล้วก็เลยอยากจะหาอะไรทำให้มันหายเพลีย หาย หายการคิดฟุ้งซ่าน งานนะมีครับ แต่ว่าทำถ้าทำเยอะมากไปมันก็จะล้นอ่ะ มันก็จะเออ จะรีแลกซ์สมอง จะเล่นเกม ผมก็ไม่ค่อยเล่นแล้วเดี๋ยวนี้ เกมเมื่อก่อนผมเล่นประจำนะเกม อย่างน้อยๆมันก็พาเราไปอีกโลกหนึ่ง สนุกดี เหมือนจะมีสาระนะครับวันนี้ <laughs> ยังไงก็ ถ้าดูอยู่ หรือถ้า อยากเป็นเพื่อนกับผมก็คอมเมนต์ข้างใต้ไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีผมอาจจะเข้ามาตอบ ไม่บางทีแหละ ผมส่วนมากผมเข้าในโซเชียลบ่อยๆอยู่ ก็ตอบครับ ถ้าถ้าเห็นคอมเมนต์เห็นอะไรผมก็ตอบ แต่ว่าด้วยเราเพิ่งทำ YouTube ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นช่องของไอ้ตัวเล็กมัน ไม่ใช่ช่องของผม แต่ตัวเล็กเขายังไม่ค่อยกล้า เขายังกลัวกล้องอยู่ ยังไม่กล้าพูดอะไร ก็จะพยายามเทรนเขาให้พูดเป็นพูดเก่งขึ้น แล้วก็ทำอะไร อย่างที่เด็กๆเขาทำก็คือเด็กอ่ะเขาใสอยู่แล้ว เขาบริสุทธิ์อยู่แล้ว เวลาเขาทำอะไรไปมันก็น่าเอ็นดูใช่ไหมครับ เออ ส่วนเราอายุเยอะแล้ว มันไม่ค่อยน่าเอ็นดูเท่าไหร่ มันมีแต่แต่งเติมสีสันเฉยๆ เพราะว่าเราไม่ได้บริสุทธิ์เหมือนเก่าแล้ว เราผ่านโลกมาเยอะแล้ว เรารู้ว่าต้องตีหน้าเซ่อต้องแกล้งโง่ต้องอะไรหลายๆอย่างยังไงมั่ง มันก็คือการเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งมันไม่ซื่อแล้ว ไม่ซื่อบริสุทธิ์เหมือนเดิมแล้ว แล้วทีนี้ก็จะเล่าถึงเรื่องอะไรดีล่ะ จะเล่าถึงเรื่อง เรื่อง เรื่องงาน เรื่องคอมพิวเตอร์ หรือเรื่องอะไร ผมก็ไม่ได้คนเก่งอะไร ผมจะอธิบายก็คงจะไม่ ไม่ชัดเจนมากนัก แต่ก็คงจะอัดตัวนี้ให้รับชมกันนะครับ ก็คือมันก็คงไม่มีอะไรมาก คือผมก็คงจะนั่งเนี้ยหน้ากล้องอย่างเงี้ย แล้วก็บ่นไปเรื่อย พูดไปเรื่อยว่ายังไง อาจจะถึงต้องบ้าง บ้าบอบ้าง ก็ ก็ตามตามภาษานะครับ ก็คือก็เป็นคนไม่ค่อย <laughs> ได้ปฏิสัมพันธ์กับสังคมเท่าไหร่ ผมจะเป็นคนค่อนข้างเงียบ จริงๆของผมนะ เพราะ เพื่อนก็ ก็จะมีแต่เพื่อนที่ ที่ที่ที่รู้จักกันที่ที่สนิทกันตั้งแต่ตอนเด็กตอนสมัยเรียน สมัยเรียนนะครับสมัยเรียนเลยสมัยมัธยมเอยสมัยมหาลัยเอย หรือไม่ก็สมัยปวชเพราะผมจบปวชมา ก็คือไอ้กลุ่มที่สนิทกันซีซีกันมากๆนี่น่าจะเป็นสมัยปวช ที่ปึกเลยที่ทุกวันนี้ก็ยังคบกันอยู่ก็ยัง เป็นเกลอกันอยู่ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ แต่ก็ด้วยระยะห่างของแต่ละคนอย่างที่ผมว่าก็คือต่างคนต่างอายุเยอะแล้วมีครอบครัวกันแล้ว แต่ว่านัดเจอกันก็มีบ้างแต่ช่วงนี้จะห่างๆนิดนึงเพราะว่า แต่ละคนก็ มีภาระมีอะไรของตัวเองซึ่งซึ่งอีกอย่างผมดันไปเรียนที่ภาคกลาง ต้นกำเนิดผมอยู่อีสาน แต่ผมไปเรียนภาคกลาง และช่วงที่จังหวะจังหวะที่จะเป็นเขาเรียกอะไรครับจังหวะที่จะเป็นหนุ่ม จังหวะที่จะเรียนรู้ชีวิตเนี่ยเออผมก็ยังดันไปเจริญเติบโตตัวเองอยู่ที่ภาคกลาง มันก็เลยมีเพื่อนภาคกลางซะเยอะ แล้วพอกลับมา อยู่อีสาน ก็ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองบ้านที่บ้านเขาเรียกอะไรจังหวัดที่ตัวเองเคยอาศัยอยู่ ก็เขาเรียกอะไรเมื่อก่อนผมอยู่จังหวัดเลย
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มารับชมข่าวของพระราชสำนักจากไทย
ผม
พี บีเอสค่ะ
แม่ผมคลอดผมที่หนองคาย
เจ้าฟ้าสิริราชธิราชวรวงศ์เป็นผู้แทนพระองค์รับประทานความเป็นพระราชกุศล
ผมอายุได้ขวบหนึ่งมั้งแล้วเขาก็ พาผมไปอยู่เลยเลย ก็
ห้าสิบวัน
ตั้งแต่
พระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดมหรือวังสิงหโร
อายุสองขวบถึงสิบห้า ก็อยู่ที่เลยก็โตที่เลย จากสิบห้าไปก็ไปอยู่ภาคกลาง
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพนักงานสิริราชธิราชวรวงศ์เป็นผู้แทนพระองค์รับประทานความเป็นพระราชกุศล
ก็เลย ไม่ค่อยมีเพื่อน มาที่ พอผมมาอยู่ทำงานที่นี่ก็ ก็จะมีเพื่อนร่วมงานมีพี่ๆที่
ห้าสิบวันพระราชทานศพสมเด็จพระญาณวชิโรดม
อยู่หน่วยงานต่างๆที่รู้จักกัน
หรือวังสิงหโร
จะว่าสนิทไหมก็
พระบองกรด
ก็ในระดับหนึ่ง
ตำแหน่งบริหารเขตพระโขนง
พึ่งพาอาศัยกันได้คุยกันโอเค
สมเด็จพระญาณวชิโรดมเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม
คุยกันถูกคอโอเค
เป็นบุตรของพระ
แต่ว่าจะ
เดช ท่าชนะรงค์และนางมาศ
แบบ เขาเรียกอะไรนะ ร่วมหัวจมท้ายกันแบบ
ในวัยเด็กได้ศึกษาเล่าเรียนกับบิดาโดยตรงที่วัดกลาง
บ้าๆบอๆแบบเพื่อนเพื่อนสมัยเรียนจริงๆนะ
ปัจจุบันคือวัดพระ
ก็ ก็ก็มันจะมีขอบเขตของมันอยู่ยังไม่ใช่อย่างนั้น
ราชนครราชสีมา และให้ความสนใจในการศึกษาทาง
ก็จะมีเขาเรียกอะไรเพื่อนผมเหรอก็
มาโดยตลอด เมื่อเริ่มบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้
ที่สนิทสนิทกัน
สิบหก ปี และอุปสมบทเมื่ออายุได้
ณตอนนี้
สิบเอ็ดปี มีพระฉายาเขมะธัมโม
ก็เยอะครับก็ก็ยังอยู่อยู่ ก็แต่ว่ามันมันก็อย่างที่ผมบอกว่าด้วยเวลา
ราชพระมหาชน ซึ่งเป็นผู้สั่งสอนด้านวิปัสสนากรรมฐาน
เวลา
และปัจจุบันเข้าวัดป่า
และระยะทางที่เราห่างกันกับเพื่อน
หลวงพ่อเพชร กับหลวงปู่มั่นเคยได้เข้ากราบเถระและสอนไปสอง
มันก็เลยไม่ค่อยได้พบกันเท่าไหร่แต่ก็มีทักทายกันในเฟซมั่งใน
ที่อุปสมบทหรือ เป็นสาขา
โซเชียลต่างๆมั่งอะไรอย่างนี้ครับ
ชื่อว่าวังสิงห
เวลาผมไปกรุงเทพไปประชุมเนี้ยผมก็เออบางทีก็โทรบอกเพื่อนว่าเออเดี๋ยวไปนะเดี๋ยวไปเจอกันอะไรอย่างนี้แต่ส่วนมาก
ทั้งยัง การสร้างวัดในประเทศไทยสิบห้า
ด้วยความที่เราคิด
แห่ง สร้างวัดในหกแห่ง
คิดอยู่แล้วว่าเออ เราไปประชุมแต่ทีนี้เราไปหาเพื่อนคือ
สร้างวัดโบสถ์สองแห่ง สร้างสถานีไฟฟ้าอำเภอเขลางสร้าง
เราก็ต้องคิดด้วยว่า เออเพื่อนมัน
นครราชสีมา
เรามันก็มีครอบครัวมันก็มี
สร้างศูนย์อพยพวัดห้าแห่งและสร้างรั้วป้องกันการจราจรสะพานเป็นต้น
คนที่มันต้องดูแลคนที่มันต้องอยู่ด้วย บางทีผมก็ไม่ค่อย
จากนั้นที่
โทรไปคุยเท่าไหร่
ของ ที่ปฏิบัติ
เราไม่ใช่โทรไปคุยไปนัดเท่าไหร่
กาชาดวัดเป็นเขตพระพุทธศาสนาจึงได้ดำเนินยกย่องเชิดชูพระองค์
ก็ส่วนมากก็แค่จะบอกกับเปล่าๆบอกบอกเขาเรียกอะไรบอกเชียร์ว่า
อาทิ
เออ ไปประชุมวันนี้วันนี้นะเออ
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากรมสมเด็จพระพุทธรัตนราชสุดาสยาม
เย็นว่างไหมถ้าไม่ว่างไม่เป็นไร อะไรประมาณนี้
และดอกไม้สามสี
ก็คือนัดเจอกัน
วัดทองคำ ท่านราชิโวอิปาเชเอกอัครราชทูตอิตาลีประจำประเทศไทย
มีอะไรอีกอะ ผมก็
ถวายเครื่องอิสริยาภรณ์พร้อมด้วยท้าวธิดาอพิมพ์ยศเสวดีชนะ
ไม่มีอะไรแล้วนะชีวิตผม ชีวิตผมก็ ก็เหมือนคนทั่วไป
เนื่องจากได้สร้างศูนย์เรียนรู้ในด้านวิชาการและวัฒนธรรมประจำประเทศไทยเป็นที่
มีขึ้นมีลง ตามวงจรชีวิต
ยิ่ง สมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยสิรินโร
แต่ก็
เคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล ขอดำรงตำแหน่งพระวิหาร
อาจจะโชคดีด้วย
และเป็นพระสังฆราชคณะสงฆ์แห่งประเทศธรรมดามรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่
ที่
ยี่สิบสองธันวาคม
เป็นคนแบบครึ่งๆกลางๆ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุรวม หนึ่งร้อยปี สิบเอ็ด เดือน พรรษา แปดสิบ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์แห่งพระบรมราชวัง
จะบ้าบิ่นก็เมื่อก่อนบ้าบิ่นยอมรับเลยตัวเอง
รายงานโดยเสด็จพระราชกุศลทรงพระบารมี
อารมณ์ แรงอยู่เอาเรื่องตามประสาตามวัยรุ่นนะครับ อารมณ์ตัวเองยังแรงอยู่
ไปช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย
แต่ พอโตขึ้นมา
และสงเคราะห์ด้านการศึกษา
เราเริ่ม
เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายพลเรือเอกเทพหนูเทพมนตรี
เริ่มมีประสบการณ์ชีวิตแล้ว เริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้ว มันก็ มันก็ทำให้เรา ดรอปลง
ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินจากนางสาววัน
เริ่มคิดมากขึ้น แต่ ด้วย บางทีด้วยปัญหา
เอกอัครราชนายกสมาคมสมเด็จพระ
ด้วยอะไรหลายๆอย่าง
สิเดชภูมิเทพ
ทำให้เราลืมคิดตรงนี้ไป
ได้และประสาน
ผมก็ยอมรับบางทีผมก็
ชุดการแสดง
ใช้อารมณ์
ไทยและยังเอกอัครราชทูต
มากกว่าการคิด
วัฒนธรรม
การใช้สมองคิด
สมาคมจากการจัด
ในช่วงที่มีปัญหาช่วงหนึ่งของชีวิต
ลูกบอลเก็บชาริตี้รักษาครั้งที่
มันก็เลย
หกสิบหก เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ
ทำให้แย่ลง แย่ แย่ แย่เลยล่ะครับแย่มาก
นาย ศรีสีมารุ่งเรืองนายกสมาคมชาปนสงเคราะห์
แต่พอ เรากลับมาคิดแล้ว มันก็
ทรัพย์ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ มอบเงิน
มันก็คือความจริงอะ
พระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิจากการจัดงานเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก
ซึ่ง ถ้ามันไม่มีเรื่องพวกนั้น เหตุการณ์อย่างนั้นที่ทำให้เรารู้สึก
โดยมีนางสวรรค์จันชีเจ้ากรม
แย่ รู้สึกไม่ดี
และคณะ
เราก็จะมองไม่เห็นว่า
ฆ่าเชื้อบางสเปรย์จำนวนสามร้อย
เราทำตัวแย่
ขวดเนื่องใน
แล้วเราจะมาปรับปรุงยังไง
มูลนิธิโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์
หรือ ทำให้เราพัฒนาตัวเองขึ้น
ใช้ดำเนินการตาม
ถึงมันจะไม่ดี แต่ก็
การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศการมอบเงินสมทบครอบครัวผู้เสียชีวิตจากสาธารณภัย
ลด ความรุนแรงลด โอกาสที่จะ ทำให้ เหตุการณ์ร้ายๆมันเกิดขึ้นอีก
สงเคราะห์ด้านการศึกษา อาทิการมอบทุน พระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์และสนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้ภาคการประชานุเคราะห์
ก็ เขาเรียกอะไรครับก็ ก็มันก็ย้ำผมอะสอนผมอยู่ทุกวันเนี้ย
สถานศึกษาเรียนรู้ทั่วประเทศตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการก่อตั้งมูลนิธินี้
สอนผมอยู่ ทุกวันนี้แล้วก็สอนให้ผม ต้องคิดให้มาก คิดให้เยอะ คิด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 ตลอดคิด
และพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิให้ต่อเนื่องเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติต่อไป
คิดจนบางที บางทีผมก็อิจฉาคนที่เขา ไม่ต้องคิดอะไรเลยทำไปเลยตามใจชอบ ทำไมเขามี เก่งอย่างนั้นทำไมเขาถึงทำได้แต่ว่าคนเรามันไม่เหมือนกัน
จบข่าวประชาสัมพันธ์ประจำวันนี้นะคะ
ด้วยสังคมเอ่ยด้วย การอบรมเอ่ยด้วย
ที่กลับไปพบกัน
พื้นฐานต่างๆของครอบครัว
โรงเรียน นะคะส่วนช่วงนี้ดิฉันอรนุช กระบวนศิลป์ลาไปก่อนสวัสดี
มันก็ ทำให้คนเป็นบล็อกของใครของมันออกมาในรูปแบบของใครของมัน ซึ่งมันก็จะ คนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เข้าใจสถานะเข้าใจรูปร่างเอ้ยเข้าใจเขาเรียกอะไร เข้าใจสถานการณ์เขาก็จะสามารถ ปิดกั้นอารมณ์ หรือเปลี่ยนอารมณ์ตัวเอง ไม่ให้มันทำให้ ทุกอย่างแย่ลงได้ ซึ่งมันก็ จริงครับอย่างที่เขาว่า มันก็ทำให้ ทุกอย่าง ดีขึ้นคิดได้ ซึ่ง ผมก็ พยายามทำครับทำทำทำให้ดีที่สุด ตอนนี้ ด้วย ทั้งด้านตัวเองเอ่ยทั้งด้าน งานทั้งด้าน นิสัยใจคอตัวเอง ผมว่าผมปรับเยอะปรับเยอะแต่ก็มันจะให้ปรับปรับมันคงไม่ได้ เพราะเรา เป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เท่าไหร่ครับอายุสิบห้า จนโตมา เท่าไหร่สามสิบ มันก็เป็นอย่างนี้อยู่ แล้วจะให้หักดิบปุ้งปั้ง น้อยคนที่ทำได้นะ แต่ว่า แต่ว่าผมก็พยายามพยายามทำ ทำให้ดีๆที่สุด มันก็คงจะเป็น อะไรที่ผมออกมาบ่นอีกแล้ว ส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าผมจะคุยเรื่องงานนะเพราะว่างานผมอะผมเอาพูดผมพูดตรงๆจริงๆผมไม่ไม่มีความถนัดทางนี้เลยแต่ว่า ก็ ในเมื่อถูกสั่งให้ทำก็ต้องทำเนาะคนเราการเรียนรู้ก็ต้องเรียนรู้กันไป เรียนรู้ให้ดี เรียนรู้ ให้เข้าใจ อะไรที่ไม่รู้เราก็บอกไม่รู้ ถามคนที่เขามีความรู้มากกว่าเรา ไม่ต้อง โอ้อวดว่าตัวเองเก่ง เป็นผู้ที่รับฟังที่ดี แค่นี้ผมว่าผมก็อยู่ได้ เพราะว่า ก็เราไม่รู้ งานคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ เมื่อเรียนรู้แล้ว คุณก็แก้ไขดัดแปลงให้เป็นลักษณะงานของคุณ สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณทำได้ นั่นแหละครับ ก็ มันก็ เป็นการปรับตัวอย่างหนึ่งเหมือนกัน อืม หลายคนคงเบื่อเนี่ย เปิดช่องไอ้นี่มา อ้าว ไอ้นี่มาพูดอะไรอีกแล้ว พูดไร้สาระอีกแล้ว ไปเรื่อย บ่นไปเรื่อย ผมก็ไม่รู้ว่านะ ผมจะบ่นไปอะไรเหมือนกันนะ เพราะปกติ ผมก็ไม่ค่อยพูด ผมจะส่วนมากจะนั่งคิด คิด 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 แต่ว่าถ้าเกิดผมได้อยู่กับเพื่อน ผมที่สนิทกันจริงๆเนี่ย มันจะรู้ ว่าผมอะไม่ใช่คนไม่พูด ผมพูด พูดเยอะด้วย <laughs> พูดจนมันน่ารำคาญ คือถ้าคนไม่สนิท เขาจะไม่รู้ว่าผมพูดมาก แต่ถ้าคนที่สนิทกับผมเนี่ย เขาจะรู้ว่าผมพูดมาก อืม ตอนนี้ก็ จะพูดถึงเรื่องอะไรดีอะ เรื่อง เรื่อง ทำบ้านเหรอ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว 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 ผมว่าจะ ผมจะ ผมว่าผมจะ ทำไอ้เนี่ยบ้าน ตอนแรกผมว่าผมจะทำ อ่า ตรงข้างบ้านเนี่ยครับ มันตอนเช้า เช้า เช้าเช้าสักสิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ย แดด มันมาชนผนังบ้าน หน้าร้อนนะ ร้อนมาก ร้อนมาก ผมก็เลยได้ว่าจะ จะทำที่กั้นที่บังแดด แต่ทีนี้คิดอยู่สอง step step คือ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะครับ ไม้ ทำเป็นแผ่นไม้ แผ่นไม้แล้วกั้นแดดไม่ให้เข้ากับ วางกระถางต้นสน ให้มันสูงขึ้น แล้วมันบังแดด ผมว่าถ้าเป็นไม้อะโอเค มันบังแดดได้ชัวร์ แต่ว่ามันแข็งๆไปนะความรู้สึกผม แต่ถ้าเป็นต้นสน มันขึ้นขึ้นไป
มีบ้าง
มันก็จะเขาเรียกอะไรครับ
อยู่ในหมู่บ้าน
บังแดดไม่ไม่หมดหรอก แต่ว่า
สบาย
ได้อารมณ์ผมว่าได้อารมณ์ของต้นไม้อะ เพราะว่าข้างบ้านผมเนี่ยมันเป็นถนน แล้วมันมีฟุตบาท ฟุตบาทแล้วเราเอากระถางใหญ่ๆนะครับ กระถาง กระถางปูน สี่เหลี่ยมนะครับ มาวางสักสี่ห้าบล็อก วางข้างๆ ตรงริม เขาเรียกอะไร ริมฟุตบาท ติดกับกำแพงบ้าน เออ ติดกับรั้วบ้าน แล้วให้เงาของ ต้นสนมันบังเข้ามา ว่า น่าจะโอเคผมว่านะ อืม กับ ตรงไหนอีกที่จะทำ กับตรง เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ระเบียงระเบียงชั้นสองระเบียงชั้นสองมันจะเป็นลานปู
ต้อง
กระเบื้องแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอ่า หลังคายื่นออกไป ผมว่าผมจะเอา พวกไม้ ไม้อ่าไม้ ไม้กระถางหรือไม่ก็ไอ เขาเรียกอะไรนะที่มันตกแต่งอะเป็นพลาสติกอะฮะ มา ทำเป็นบัง บัง ตามข้างๆทำให้มันล่มลงแต่ก็ด้วย ตอนนี้ ไม่มีจิ้งจกไม่ค่อยเห็นจิ้งจกเพราะผมเอา เอาอะไรนะ
อ่า
เอายาเส้น
หนู
บุหรี่ครับ
จริง ชีวิตของ
บุหรี่
ที่นี่
ที่ ต้นบุหรี่ที่เขาปลูกแล้วซอยซอยนะเขาเรียกยาเส้น มาที่ชุนๆเลยอ่ะมาพัน แล้วก็เอาห้อยไว้ตามที่จุดที่จิ้งจกมันอยู่เยอะๆห้อยได้หลายเดือนแล้วครับยังไม่เห็นยังไม่เห็นจิ้งจกมาสักตัว ก็แสดงว่าได้ผลในระดับหนึ่ง อืม โม้ไปเรื่อยแล้วเริ่มยาวแล้ว แล้วทีนี้ เอาไงดีอ่ะ ผมจะตัดคลิปออกดีไหมเนี่ย เอาเป็นว่า ผม เป็นการพูดคุยกันแล้วกันอาจจะตอบโต้ไม่ได้เพราะผมอัดวิดีโอไว้ ก็ถ้าใคร อยากพูดคุยกับผมก็ ด้านล่างนะครับคอมเมนต์ คอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยแต่ ก็คอมเมนต์ด้วย อะไรดีๆหน่อยถ้าไม่ชอบกันก็ <laughs> ไม่ต้องรุนแรงมาก็ได้นะครับเพราะว่า ผมก็เป็นมือใหม่อยู่ยังไม่ได้เก่งอะไรเกี่ยวกับการทำ YouTube อะไรพวกนี้ อย่างนั้นก็ ถ้าผมมี เหตุการณ์ กับ หงเหตุการณ์ที่ไปไหนมาไหนกันผมก็จะอ่านลงอีกแล้วก็ถ้าผมผม บ้าๆบอๆผมอาจจะมาอัดวิดีโอพูดคนเดียวให้ทุกคนฟังอีกทีนึง
ยังค่ะ
อ่าอย่างนั้นก็ เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ